Sample of the Month นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับคลิปวันนี้ก็จะเป็น Sample of the Month ประจำเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ ซึ่งมีมาทั้งหมด 5 กลิ่นด้วยกัน แล้วก็เป็น niche brand ด้วย แล้วก็มี designer brand แต่ว่าเป็นลายอีกลายแพงของเขา หรือว่าเป็นแบบ private blend หรือว่าเป็น private collection อะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็จะมีในนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า ซึ่งผมก็ฉีดไปแล้วสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวจะฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ amber มันมีความ smoky แล้วก็มีความ oud รู้สึกแบบนั้นเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอากาศที่ต้องเย็นอ่ะไม่ใช่อากาศร้อนๆหรือว่าแบบ เนี่ยผมก็อุตส่าห์ใส่แบบว่าให้มันดูหนาวๆนะ แต่ว่าอากาศจริงๆ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยมันก็อย่างที่รู้กันนะว่ามันก็อากาศเริ่มหนาวแล้ว แต่ว่าพอสิ้นเดือนแล้วเนี่ยจะเข้าเดือนธันวาเนี่ยอากาศก็เริ่มกลับมาร้อนก็เริ่มกลับมาเป็นปกติของ มันก็มีอากาศร้อนมันมีเริ่มเป็นแบบว่า มันเริ่มไม่ใช่หน้าหนาวแล้วอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยอากาศร้อนอากาศเย็นๆเท่านั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานแล้วหรือว่าแบบเป็นงานทางการงานหรูๆนะผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยสู้กลิ่นอื่นได้เลย แล้วก็พนักงานออฟฟิศหรือว่าคนทำงานที่ไม่ใช่เด็กมหาลัยผมนะครับผมรู้สึกว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันเป็นน้ำหอมที่ มันดูสูงวัยแล้วก็มันมีดูโตแล้วก็เป็นคนที่แบบ ถ้าให้ผมนึกภาพก็คือแบบ30-40ไปแล้วอะไรเงี้ยใช้กลิ่นนี้ได้ดี แล้วก็ด้วยราคาด้วยที่มันอาจจะแพงกว่าตัวธรรมดา หรือว่าลายแบบ designer brand ทั่วไปของเขาอะไรเงี้ย อากาศเย็นๆห้องแอร์เย็นเจี๊ยบๆผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยทำได้ดี แล้วก็วาระโอกาสผมคิดว่างานหรูๆทำได้ไปเดทผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่มันแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่หวานหรือว่าน่าดึงดูดหรือทำให้ทุกคนดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ให้เจาะจงเลยผมคิดว่างานทางการหรือว่างานพิเศษอะไรผมคิดว่า โอเคฉีดไปได้เลยครับ แต่ว่ากลิ่นนี้ผมไม่ค่อยได้จะฉีดสักเท่าไหร่มันจะมีกลิ่นอื่นที่ผมรู้จักปริมาณได้ก็เห็นว่ามันก็ไม่ค่อยลดจาก 5 ml สักเท่าไหร่ก็ แสดงว่าผมก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผม แล้วก็อากาศมันต้องอากาศเย็นๆอย่างที่บอกไปแล้วซึ่งตอนนี้มันร้อนมากๆ ก็กลิ่นนี้ก็ไม่ได้เหมาะกับผมเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ผ่านไปครับ Polo Supreme Oud นั่นเองนะครับ มาที่ตัวต่อมาดีกว่า เอากลิ่นที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ก่อนแล้วกันครับ ก็ตัวนี้แล้วกันครับก็คือ Davidoff Wood Blend นะครับ กลิ่นนี้ก็ใช้ในอากาศ ร้อนผมก็เคยฉีดเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ใช้ง่าย แต่ผมไม่ได้ชอบกลิ่นมันเดี๋ยวมาดมกันว่าเป็นยังไงนะครับมันมีความสดชื่นนะแล้วก็เป็นกลิ่นไม้จริงๆนะครับ แล้วก็มีความ smoky แต่ไม่ใช่ smoky แบบนี้นะ ผมรู้สึกว่าเป็น smoky ไม้แล้วก็มีความใสๆอยู่ไม่ได้เป็นไม้หนักหรือว่าแบบไม่ได้เป็นไม้ทึบไม่ได้เป็นไม้ชื้นๆรู้สึกว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะโปร่ง แล้วก็มีความ smoky ตามมาหลักๆคือสองโน้ตนี้นะครับ เท่าที่ผมจับได้นะแล้วก็มีความแบบ Oriental Spicy อยู่ในนั้นมันจะเป็นแบบว่า woody spicy แล้วก็มีความ smoky อยู่ในกลิ่น ซึ่งถามว่าอากาศร้อนฉีดได้ไหมผมว่าถ้าไปงานกลางแจ้งหรือว่าสมบุกสมบันกลิ่นนี้ไม่ได้ครับแต่ถ้าอากาศร้อนเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างจะแบบมี routine หรือว่ามี กิจวัตรประจำวันของตัวเองซึ่งแบบออกไปทำหลายๆอย่างในแต่ละวันอะไรเงี้ยผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยพอได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับใช้ในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศเนี่ยผมว่ากลิ่นเนี้ยมันโอเคมากๆแล้วก็ สาเหตุที่ผมให้พนักงานออฟฟิศแล้วก็กลิ่นมันดูโต น้อยกว่า Polo Supreme Oud อันนี้น่าจะประมาณ20 กว่าๆสามารถใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับพนักงานออฟฟิศอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีความเซ็กซี่ไม่ได้มีความหรูหราไม่ได้มีความทางการอะไรสักเท่าไหร่เท่ากับตัว Polo Supreme Oud ผมรู้สึกว่าตัว Polo เนี่ยมันให้ความหรูหราให้ความเป็นทางการให้ความformal มากกว่าแต่ว่าตัว Wood Blend เนี่ยมันไม่ได้ให้ความสดชื่นมันไม่ได้ให้ความหวานมันไม่ได้ให้ความเซ็กซี่ แล้วก็มันให้ความเรียบง่ายแต่ก็มีความแบบดูราคาแพงดูเป็นตัวตนของตัวเอง มากกว่าผมเลยรู้สึกว่ามันเหมาะกับพนักงานออฟฟิศแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ รบกวนใครแล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ดึงดูดใครเพราะฉะนั้นก็ safe ที่สุดก็คือพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนทำงานอย่างวัยแบบ20 กว่าๆเนี่ยผมคิดว่ากลิ่นเนี้ยทำได้ดีมากๆเลยครับ มาที่ตัวต่อมาแล้วกันนะครับก็คือตัว Dolce Gabbana Velvet Amber Sun ครับก็จะอยู่ในคอลเลกชันของ Velvet Collection ของ Dolce Gabbana เขานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกลิ่นนี้นะถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะแต่ว่าก็มันก็เหมาะกับอากาศหน้าเย็นหน้าอากาศเย็นๆอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มันสักเท่าไหร่นะครับ ดูจากสีก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นกลิ่นประมาณไหนก็คือเป็น amber นะแล้วก็ sun ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็น sun ก็คือแบบ มันมีความสดชื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็ดูจากสีแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนวนั้นเลยมันมีความสดชื่นอยู่แต่ว่ามันมีความ amber ทำให้กลิ่นมันดูหนักแล้วก็ ทำให้กลิ่นมันดู เขาเรียกว่าอะไร ให้กลิ่นมันดูมีความมีมิติมากขึ้นแล้วก็มีความแบบน่าสนใจมากขึ้นซึ่งกลิ่นเนี่ยผมมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบกลิ่นหนึ่งเลยแต่ผมรู้สึกว่าใช้อากาศร้อนๆไม่เหมาะเลยโดยเฉพาะคนที่อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะกับกลิ่นแบบนี้เลยเพราะผมรู้สึกว่าถ้าฉีดเมื่อไหร่ผมจะรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนียวตัวจนแบบว่าอยากจะไปอาบน้ำเลยอะไรประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับอากาศหน้าร้อนในเมืองไทยสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าหลายคนชอบกลิ่นประมาณนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันยังมีความสดชื่นอยู่เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครชอบกลิ่นนี้ก็สามารถฉีดในหน้าร้อนได้แต่ว่าสำหรับผมถ้าจะให้เหมาะที่สุดเลยก็คือ งานทางการหรือว่างานที่เราต้องไปเข้าพิธีการงานที่เราต้องไปพบผู้ใหญ่เนี่ยผมว่ากลิ่นเนี้ยฉีดได้แล้วก็ งานเหล่านั้นผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นห้องแอร์เพราะฉะนั้นก็กลิ่นเนี้ยจะกระจายตัวดีแล้วก็ติดทนนานด้วยมากๆผมลืมบอกไปว่า2กลิ่นเนี้ย Polo Supreme Oud แล้วก็ Polo Supreme Oud ผมจะคาดคะเนเอาแล้วนะเพราะว่าผมไม่เคยฉีดกลิ่นนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่า กลิ่นหนักๆกลิ่นอะไรพวกเนี้ย Polo Supreme Oud น่าจะติดทนนานแล้วก็การกระจายตัวน่าจะดีนะครับส่วน Wood Blend เนี่ยผม เคยลองฉีดแล้วก็รู้สึกว่าการติดทนนานดีมากๆผมฉีดตรงเสื้อผ้ามันติดประมาณแบบ 8-9 ชั่วโมงได้เลยนะครับเผลอๆแบบถ้าผมยังไม่อาบน้ำอ่ะกลิ่นก็ยังได้กลิ่นอยู่นะถ้าผมถอดเสื้อเอากลิ่นนี้มาดมผมรู้สึกว่าติดทนนานมากๆแล้วก็ดมที่เสื้อกลิ่นยังชัดอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ Davidoff Wood Blend ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งจากบ้าน Davidoff ที่ติดทนนานแล้วก็การกระจายตัวดีครับ Dolce & Gabbana Velvet Amber Sun ติดทนนานดีมากๆอีกกลิ่นหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ เป็นกลิ่นที่ ผมชอบมากที่สุดใน3กลิ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามีความหลักๆคือ amber แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความหวานนิดนึงทำให้รู้สึกว่าน่าใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันดึงดูดมันมีความโดดเด่นออกแตกต่างจาก2กลิ่นที่พูดมาเมื่อกี้เลยนะครับ การติดทนนานการกระจายตัวดีมากๆอีกเหมือนกันแต่ก็ราคา บังเอิญผมไปเจอในกลุ่มมาแล้วก็มีขายตัวนี้แต่เป็น tester ราคาของเขาก็จะอยู่ประมาณ 3,600 บาทซึ่งก็เป็นราคาที่ ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ถ้าใครชอบกลิ่นนี้นะผมคิดว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะชอบได้แล้วก็สามารถซื้อหาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลายแพงอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็แนะนำนะครับ มาที่ตัวต่อมาแล้วก็เป็นแบรนด์ที่อ่านชื่อยากมากครับก็จะขอเรียกสั้นๆว่าเซนย่าแล้วกันครับก็กลิ่นเนี้ยผมไม่ค่อยได้ชอบสักเท่าไหร่แล้วก็เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วด้วยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่ตัวไอด้านบนละกันนะครับก็คือเซนย่า Acqua di Iris นั่นเองนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นความไม่เข้ากัน อะไรเลยของกลิ่นคือผมรู้สึกว่ามันมีความ aqua แล้วก็มีความดอกไอริสอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่มีความ เข้ากันของกลิ่นเลยโดยเฉพาะกลิ่นนี้นะผมรู้สึกว่าสาบของ aquatic แล้วก็ให้ความรู้สึก watery ของ aquatic แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ให้รู้สึกถึงแบบว่าดอกไม้ floral แล้วก็ มีความอมเปรี้ยวซึ่งผมรู้สึกว่า2เคมีมันรวมกันแล้วมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เป็นกลิ่นที่ คนอื่นอาจจะชอบนะแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยผมไม่ได้ชอบแล้วก็มันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวผมสักเท่าไหร่นะแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็มันมีความ aquatic ซึ่งไม่ชอบแล้วกันผมสรุปง่ายๆว่าผมไม่ได้ชอบกลิ่นนี้นะครับแต่ว่าการติดทนานการกระจายตัวไม่ต้องห่วงเลยกลิ่นนี้ถือว่าเอาอยู่มากๆแล้วก็เป็นกลิ่น หนึ่งที่ ติดทนนานดีมากๆผมฉีดโดยเฉพาะบนเสื้อผ้าเนี่ยติดทนนานข้ามวันได้เลยพอๆกับ3กลิ่นที่ผ่าน3กลิ่นที่ผ่านมาได้เลยนะครับแล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นหนึ่งที่ติดทนนานดีมากๆเหมือนกัน การกระจายตัว โอเคถึงเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นน้ำหอมสดชื่นด้วยนะมันก็อาจจะกระจายตัวไม่หนักเท่า3กลิ่นที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่ากำลังดีแล้วก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ราคาบ้านนี้เนี่ยถ้าเทียบกันง่ายๆก็คือเหมือนราคาของ Velvet Amber Sun ก็จะประมาณ 3,000 4,000 บาทประมาณนี้แล้วก็ เป็นกลิ่นที่เฉยๆนะครับแล้วก็ถึงขั้นไม่ชอบเลยสำหรับ Acqua di Iris by Zegna นะครับแล้วก็มากลิ่นสุดท้ายก็เป็นของ Zegna เหมือนกันซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆใน4กลิ่นในวันนี้ก็ว่าได้เลยครับก็คือ Zegna Acqua di Neroli นะครับ คือมันเป็นดอก Neroli เนาะมันเป็นโน้ตของ Neroli ซึ่งผมรู้สึกว่ามีความ floral เหมือนกันแต่ว่า ชอบ ได้กลิ่นแล้วครับผมชอบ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 มากๆนะครับมันจะเป็นกลิ่นที่มีความ green ด้วยมีความเขียวๆมีความ ชื้นๆมีความเขียวๆของ ก้านของน่าจะเป็นดอกเนโรลี่ใช่ไหมก็มีความหวานมีความเย็นๆของดอกเนโรลี่เหมือนกัน มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ฟินมากๆถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบกลิ่นที่มีความ green หรือว่ามีความเขียวสักเท่าไหร่แต่ว่ากลิ่นนี้มันเป็นความเขียวของก้านของดอกเนโรลี่ผมว่านะผมว่าประมาณนั้นแต่ว่า มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ green ขนาดนั้นแล้วก็มีความหวานของ floral note แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่น woody ด้วยเพราะฉะนั้นก็ มัน blend กันแล้วก็ค่อนข้างจะดีมากๆโดยเฉพาะผมรู้สึกว่าผมชอบความหวานแล้วก็ความสดชื่นความเย็นๆของ กลิ่นนี้เพราะฉะนั้นก็ในอากาศหน้าร้อนเนี่ยผมคิดว่า โอเคมากๆแล้วก็ผมฉีดก่อนวันที่จะมาถ่ายวัน 2-3 วันแล้วก็ตอนนั้นฉีดบนเสื้อผ้าเดี๋ยวผมฉีดไปประมาณนะจำไม่ได้ว่ากี่สเปรย์เพราะว่าวันนั้นฉีดแล้วก็ไม่ได้นับเลยนะน่าจะประมาณ 6-7 สเปรย์บนเสื้อผ้าอย่างเดียวก็ติดทนนานดีมากๆการกระจายตัวดีมากๆแล้วก็ Zegna เนี่ยโดยเฉพาะ The Iris กับ The Neroli เนี่ยที่ผมเคยลองมาเนี่ย ทนเหงื่อมากๆนะครับขนาดเสื้อผ้าหรือว่าอากาศร้อนๆเนี่ยถ้าเสื้อผมเปียกนะกลิ่นเนี้ยก็กระจายตัวขึ้นมาได้ดีแล้วก็ ไม่ค่อยไปกับเหงื่อสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เป็น2ตัวที่แนะนำมากๆจากบ้าน Zegna ถ้าคุณเคยได้ลองแล้วก็ถ้าชอบก็สามารถซื้อได้เลยที่ผมว่าเมืองไทยมันน่าจะเหมาะกับ สองกลิ่นเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับชีวิตประจำวันมากที่สุดแล้วแต่ว่างานพิธีการงานทางการหรือว่าไปเดทเนี่ยผมคิดว่าตัดออกไปได้เลยมันเหมาะกับ ใช้แบบว่าชีวิตประจำวันมากกว่าเป็นแบบ daily routine ของคุณมากกว่าถ้าแบบว่า safe safe ก็ ไปใส่ไปทำงานใส่ไปเรียนซึ่งมันก็เหมาะมากๆนะครับ หอม floral note มากๆเลยนะครับสองกลิ่นนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันแล้วกันนะครับว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าผมชอบกลิ่นไหนมากที่สุดก็คือกลิ่นของ Zegna Acqua di Neroli นะครับผมชอบกลิ่นนี้มากที่สุดนะครับผมใช้คะแนนประมาณ9เต็ม10เลยครับด้วย performance ด้วยที่ผมไม่ค่อยเจอน้ำหอมสดชื่นกลิ่นไหนที่ performance ดีมากๆขนาดนี้ครับ กลิ่นที่ผมรู้สึกว่า performance ดี เป็น designer brand ด้วยก็คืออย่างเช่นตัวDolce Gabbana Light Blue Intense แล้วก็กลิ่นพวก Profumo Acqua di Gio Profumo อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นกลิ่น aquatic เป็นกลิ่น ที่ดูลึกลับดูโน้ตที่แบบว่ามีความ deep มีความ complex ด้วยเพราะฉะนั้นก็กลิ่นจะติดทนนานมากขึ้นด้วยนะครับ9เต็ม10คะแนนแล้วก็ Acqua di Iris เนี่ยผมให้ 5 คะแนนแล้วกัน5เต็ม10ครับเหมือนเป็น2กลิ่นที่แบบว่าโคบวกโคลบเลยเนาะแล้วก็กลิ่นนี้นะครับ Dolce Gabbana Velvet Amber Sun ผมจะให้คะแนนประมาณ 7 เต็ม 10 นะครับผมชอบแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังใช้งานยากมากกว่าสำหรับตัวผมเองครับมากกว่าตัว Zegna Acqua di Neroli นะครับ Dolce Gabbana Velvet Amber Sun นะครับ Davidoff Wood Blend ผมจะให้ 6 แล้วกัน6เต็ม 10 เป็นกลิ่นที่ตัวสุดท้ายครับก็คือ Polo Supreme Oud ผมจะให้ 5.5 แล้วกันเนื่องจากผมรู้สึกว่าช่วงหลังมันมีกลิ่น oud ที่ผมเริ่มชอบมันมากขึ้นแล้วแล้วก็ มีความ smoky น้อยลงมีความ spicy น้อยลงแล้วก็มี oud เพิ่มมากขึ้น ผมชอบนะครับประมาณ 5.5 แต่ข้อเสียก็คือมันยังใช้ยากกับตัวผมอยู่คือผมรู้สึกว่า 5 กลิ่นในวันนี้มันเหมาะกับคนที่อายุโตมากกว่าผมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวคนที่20 กว่าๆอะไรผมคิดว่าสามารถใช้ได้แล้วก็แบบ 30-40 ขึ้นไปถือว่าใช้ 5 กลิ่นนี้ได้ดีด้วยโดยเฉพาะ คนที่ทำงานหรือว่ามีเงินมีทุนทรัพย์หน่อยคุณสามารถเล่นน้ำหอม 5 กลิ่นนี้ได้แล้วครับแล้วก็ราคามันอาจจะแรงเกินไปสำหรับผมเองก็ตามหรือว่าดีไซเนอร์แบรนด์ที่มีความราคาแพงอยู่บางตัวผมก็อาจจะยังแบบต้องเก็บตังค์ซื้อหรือแบบว่า ด้วยความที่ผมก็ไม่ใช่ collector นะเพราะฉะนั้นผมก็แบบไม่ได้อยากจะเก็บทุกตัวที่มีอยู่บนโลกแต่ว่าผมจะเก็บ ขวดที่รู้สึกว่าผมชอบกลิ่นมันจริงๆแล้วผมก็จะหามาซึ่ง Zegna Acqua di Neroli เนี่ยมีโอกาสมากที่สุดที่ผมจะหากลิ่นนี้มาแต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะเก็บดีไซเนอร์แบรนด์แล้วก็มีบ้านบ้านหนึ่งก็คือ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคุณจะได้เห็นในfirst impression เองแล้วกันครับ EP ที่อะไรสักอย่างซึ่งเป็นผมจะเอามาทั้งหมดเป็นบ้านบ้านหนึ่งก็มีน้ำหอม5กลิ่นด้วยกันรอติดตามแล้วกันนะครับน่าจะออกหลังจากนี้แหละน่าจะเดือนหน้าหรือไม่ก็เดือนมกราปีหน้าเหมือนกันนะครับ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับก็พิมพ์มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพราะว่าผมรู้สึกว่า 5 กลิ่นเนี้ยน่าจะมีใครเคยได้ลองเคยได้ดมมากกว่าผมก็อยากให้ทุกคนแชร์ประสบการณ์แล้วกันแล้วก็ชอบกลิ่นไหนมากที่สุดก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ EP เท่านี้นะครับผมครับ